ในปัจจุบันโลกเรานั้นได้พบกับมลภาวะหรือมลพิษที่มากขึ้นทุกวันและเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน แต่ทว่ามลพิษตัวนี้ดันมาจากฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้น มาจากทั้งควันรถ ควันโรงงานอุตสาหกรรม และกิจกรรมอื่นๆของมนุษย์ ซึ่งไม่แปลกที่สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนี้เริ่มที่จะมีมลภาวะมากขึ้นในทุกๆวัน แถมมลภาวะพวกนี้ดันทำให้โลกร้อนซะด้วยสิ ทุกวันนี้เราก็แทบจะเป็นไก่ที่อยู่ในหม้ออบอยู่แล้ว พวกนายทุนก็หวังแต่เอากำไรจนลืมคิดถึงสภาพแวดล้อมหรือผลกระทบ คนก็ต่างพากันได้รับผลกระทบจากมลภาวะและมลพิษในช่องทางต่างๆที่มนุษย์เรานั้นเป็นต้นเหตุของมลภาวะเอง มลพิษในสิ่งแวดล้อมปัจจุบันนั้นมีอยู่ทั่วไม่เว้นแต่อากาศที่เราใช้หายใจในทุกวัน หรือแม้กระทั่งแม่น้ำลำคลองที่ได้รับน้ำเสียมาจากวีรกรรมของมนุษย์ บ้างก็ลักลอบทิ้งน้ำเสีย บ้างก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่ทั้งสิ้นทั้งมวลนั้นก็เกิดมาจากฝีมือของมนุษย์เราเอง ภาวะโลกร้อน สิ่งที่เราพบเจอในทุกวัน คืออากาศที่มีอุณหภูมิสูงขึ้น อันเนื่องมาจากมลพิษที่มาจากควันจากโรงงาน และแม้กระทั่งการตัดไม้ทำลายป่า การเผาป่าเพื่อผลประโยชน์และธุรกิจ แต่ลืมนึกไปว่า ผลกระทบที่ตามมานั้นรุนแรงและมากเกินกว่าที่พวกเขาคิดไว้ นอกจากจะทำให้โลกร้อนขึ้นนั้น อาจเป็นเหตุให้เกิดวาตภัยหรือไฟป่านั่นเอง สัตว์น้อยใหญ่ต่างได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมาย จนอาจทำให้ถึงตายและบางชนิดก็สูญพันธุ์ไป แต่ที่น่าสงสารคือ พวกเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่ควรที่จะได้รับกรรมหรือไม่ควรที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่ดันกลับต้องมาเจอหรือจบชีวิต จากเหตุการณ์ที่มาจากความสะเพร่า รวมทั้งการไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งนำมาสู่เหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ และแน่นอนว่าเนื่องจากเหตุการณ์ต่างๆ ในปัจจุบันนั้นมีผลต่อสุขภาพตัวเราโดยตรงไม่มากก็น้อย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราควรที่จะส่งเสริมสุขภาพของตนเอง การส่งเสริมหรือการดูแลสุขภาพของตนเอง นั้นมีหลากหลายวิธี แต่ที่สามารถเริ่มได้ด้วยตัวเองคือ การออกกำลังกาย เพื่อทำให้ร่างกายเรานั้นแข็งแรง เป็นการส่งเสริมให้กล้ามเนื้อของเรานั้นได้ออกกำลัง และมีสุขภาพที่ดี การกินก็เป็นสิ่งสำคัญในการดูแลส่งเสริมสุขภาพของตนเอง เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และทานในปริมาณที่พอดี ไม่กินเยอะจนเกินไป และที่สำคัญ เมื่อเรารักตัวเองแล้ว ก็อย่าลืมแบ่งความรักของเรานั้นให้กับโลกของเราใบนี้ด้วยล่ะ เพราะทุกสิ่งขึ้นอยู่กับตัวเรา